ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ที่เคารพ ท่านผู้มีเกียรติน้องๆนักเรียนและเยาวชนที่รักทุกท่านกับผมนายยุทธชัยพงษ์พนิษฐ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ในนามคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 จังหวัดบุรีรัมย์มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 จังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้ จังหวัดบุรีรัมย์องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนได้ตระหนักถึงบทบาทและเล็งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนจึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับความรู้ความสนุกสนานประกอบด้วย2โซนดังนี้ 1. บริเวณเวทีกลางการแสดงบนเวทีและการถ่ายทอดความรู้ของคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งสอดแทรกความรู้ควบคู่ไปกับการเล่นเกมและตอบปัญหาชิงรางวัลพร้อมมอบของรางวัลมากกว่า 100,000 ชิ้น และมีของจำนวนที่เวทีกลางจำนวน 10,000 ชิ้นจักรยาน 12 คันอาหารกล่องสำหรับเด็กและเยาวชนจำนวน 12,000 กล่อง การออกซุ้มอาหารขนมเครื่องดื่มจากภาคส่วนต่างๆ 2. บริเวณถนนเสด็จนิวัฒน์ส่วนราชการสถาบันการศึกษาภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมกันจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจของสถาบันพระมหากษัตริย์ความรู้ด้านเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์พร้อมทั้งเล่นเกมตอบชิงปัญหารางวัลจำนวน 12 ฐาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้กล่าวให้โอวาทกับเด็กและเยาวชนพร้อมทั้งเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ขอกราบเรียนเชิญครับ
และลำดับต่อไปนี้ เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ พณท่านนายกรัฐมนตรีจะมีสารต่อลูกหลาน ชาวจังหวัดบุรีรัมย์กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์อ่านสารนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 กราบเรียนเชิญครับ
เด็กและเยาวชน มีส่วนสำคัญ ในการร่วมกำหนดอนาคตของสังคมและประเทศชาติ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวัยเด็กและเยาวชน ที่จะต้องได้รับการพัฒนาความรู้ทักษะ และการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทุกมิติอย่างเหมาะสม ทั้งด้านสุขภาวะทางกายและจิตใจ รวมทั้งมีประสบการณ์และทักษะการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบัน และมีความพร้อม สำหรับการโตไปเป็นผู้ใหญ่ ที่มีคุณภาพในอนาคต โดยรัฐบาลมุ่งมั่น สร้างโอกาสในทุกด้านให้แก่เด็กและเยาวชนอย่างทั่วถึง รวมทั้งปลูกฝังความเป็นคนดี มีวินัย มีคุณธรรม และจริยธรรม ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ เพื่อให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคม วันเด็กแห่งชาติปีนี้ ผมได้มอบคำขวัญว่า มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เพื่อให้เด็กและเยาวชน รวมถึงผู้ปกครองทุกคนตระหนักว่าโลกปัจจุบันเชื่อมโยงกันไร้พรมแดนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงจำเป็นต้องมีมุมกว้าง มุมมองที่กว้างขวาง เป็นสากล มีโลกทัศน์ที่กว้างไกล พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สามารถคิดวิเคราะห์ แยกแยะ และสร้างสรรค์นวัตกรรม รวมทั้งเป็นผู้ที่เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับตัวให้ก้าวทันโลกยุคดิจิทัล ที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ตลอดจนเป็นพลเมืองที่เคารพและยอมรับความแตกต่าง และความหลากหลายในทุกมิติ มีความคิดและจิตใจที่เปิดกว้าง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อันเป็นพื้นฐานในการสร้างสังคม แห่งประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง และเป็นพลังในการพัฒนาสังคม และขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ เหนือสิ่งอื่นใดเป็นผู้ที่ทำรงไว้และนำอัตลักษณ์ความเป็นไทยไปสู่สากล เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2567 ผมขออวยพรให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคนประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเพียบพร้อมไปด้วยความสุขและความมั่นคงในการดำรงชีวิต เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญก้าวหน้าต่อไป นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
และลำดับต่อไปนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์จะได้กล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ในนามชาวจังหวัดบุรีรัมย์กราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ร่วมงานและน้องๆเด็กและเยาวชนที่รักทุกท่านครับ การจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ของจังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้ เราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน เขาเหล่านี้จะเป็นผู้ที่จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของสังคมและจะเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า สืบทอดความเป็นชาติต่อไปในอนาคต ผมเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันนี้จะทำให้เด็กและเยาวชนของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราได้รับความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ และจะทำให้เด็ก เยาวชนลูกหลานของเรารู้สึกตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ความจงรักภักดีต่อบรรพบุรุษของประเทศชาติที่ได้ปกปักรักษาความเป็นชาติไทย สืบมาจนทุกวันนี้รวมทั้งได้รู้สึกตระหนักถึงความสำคัญในบทบาทและหน้าที่ของตนเองที่มีต่อครอบครัวชุมชนและสังคมในอนาคตต่อไป เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ผมขอให้เด็กและเยาวชนทุกคนซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศชาติ จงเตรียมตัวให้พร้อม ที่จะรับภาระหน้าที่อันสำคัญนี้ด้วยการตั้งใจ ขยันศึกษาเล่าเรียนหมั่นฝึกฝนตนเองตลอดจนปฏิบัติกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้เกิดทักษะและมีประสบการณ์เพื่อที่จะนำความรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและเพื่อความเจริญมั่นคงของชาติไทย อันเป็นที่รักยิ่งของเราทุกคน กระผมขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราและ ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกภาคส่วนที่ได้สนับสนุนการจัดงานวันเด็กแห่งชาติครั้งนี้ และผมขออำนวยอวยพรให้เด็กและเยาวชนที่รักทุกคนจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติพัฒนาเมืองบุรีรัมย์ต่อไปขอบคุณครับ
และลำดับต่อให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้แก่ รางวัลดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ เด็กและเยาวชนซึ่งได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติรายการแรกค่ะขอบพระคุณสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์และในการมอบเกียรติบัตรเด็กดีเด่นสภาสังคมสงเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ยกย่องเชิดชูเกียรติค่ะเด็กหญิงปวริศาภูลสวัสดิ์โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมค่ะ ค่ะ ขอเชิญเด็กๆค่ะ รับต่อหน้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และต่อหน้าหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนค่ะ ราชประชานุเคราะห์51จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอเชิญนะคะ ยืนอยู่ก่อนลูกยืนอยู่ก่อนค่ะ สงเคราะห์อีก2รายค่ะ นางสาวธริศมนซอมประโคนจากประโคนชัยพิทยาคมค่ะ ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ และขออนุญาตบันทึกภาพรายการแรก4คนก่อนนะคะ บันทึกภาพ4คนก่อนค่ะลูกจ้ะ และต่อจากนั้นเป็นรางวัลจากกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ค่ะอันนี้โดย สำนักงานพัฒนานะคะ และโอกาสนี้ค่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์และรางวัลนี้เป็นรางวัลระดับประเทศค่ะขอบพระคุณน้องๆทั้ง4ท่านก่อนนะคะยกย่องเชิดชูเกียรติค่ะเด็กหญิงพริ้งพราวภูสมศรีจากโรงเรียนบ้านป่าชันค่ะ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดคือมองใด ชายณัฐรักษ์ไทยจันทรารักษ์จากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบุรีรัมย์ค่ะ เด็กชายรัชพลพรยา จากโรงเรียนหนองกี่พิทยาคมค่ะ เป็น3รางวัลซึ่งเป็นน้อง ได้รับรางวัลวัฒนธรรมวิ วาค่ะปาดแม่มดขี่ไม่กวาด ปาดเอาน้องๆไปเอาน้องๆ2คนค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปเอาไม้กวาดออกก่อนค่ะ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดยืนข้างน้องๆค่ะ ยอมอ่ะพี่น้อยออกมายืนด้วยกันมายืนน้ำกันจ้ะขอบพระคุณค่ะ แล้วต่อจากนั้นเป็นรางวัลจาก ส่งเสริมการศึกษาเอกชนค่ะรางวัลจากส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ประเภทชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะเป็นรางวัลเรียงความความภาคภูมิใจที่ได้เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท นะคะเป็นการสนองคุณแผ่นดินโอกาสนี้ค่ะชนะเลิศระดับจังหวัดเด็กหญิงสศิการชาญประโคนจากโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ค่ะ แล้วต่อจากนั้นค่ะประถมศึกษานะคะรางวัลชนะเลิศค่ะเด็กหญิงสิรินาถ โรงเรียนมารีพิทักษ์ค่ะขอเชิญนะคะรับแล้วค่ะ โอเคค่ะ2รางวัลครบค่ะครบครบครบบันทึกภาพค่ะขอบพระคุณมากนะคะนี่คือการศึกษาเอกชนและโอกาสนี้ค่ะมอบแว่นตาให้กับน้องๆอยากจะขออนุญาตเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะคะ คณะแรกนี่15ท่านก่อนนะคะ
คือตอนนี้แว่นตาอยู่กับน้องแล้วแต่น้องอยากจะให้ผู้ใหญ่ใจดีเปิดกล่องแล้วก็ใส่แว่นให้น้อง
เป็นผู้ โอเคค่ะ
โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับโรงพยาบาลบุรีรัมย์
ค่ะ
บุรีรัมย์ ลูกหลานรัชกาลที่หนึ่ง มีความรักในชาติ ศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์ เรารักพระเจ้าอยู่หัว เรารักพระเจ้าอยู่หัว เรารักพระเจ้าอยู่หัว
ขอเสียงเยาวชนบุรีรัมย์ปรบมือหน่อยลูกเอาละ และนั่งลงลูกรักษาเก้าอี้ตัวเอง
ค่ะ
และต่อไปนี้ ปาอีท
อาจารย์ธีระคะ
จ้า
หมายเลขที่ออก 88
เก้าอี้ตัวที่88ดูที่ลูกดู
88อาจารย์นับหนึ่ง
เดินมาแล้วมาแล้ว รางวัลนี้อยู่ที่ภัทรบพิตร เดี๋ยวน้องๆพวกเคี้ยวอยู่ตรงนั้นมีตุ๊กตาให้ตัวหนึ่งนะ พวกเคี้ยวอย่าเพิ่งไปอยู่ตรงนั้นนะมีตุ๊กตาใหญ่ตัวหนึ่งให้เอามาเอา
8 2 2
เก้าอี้ที่622อยู่ตรงไหนเอ่ย
6 2 2ที่อบจ.ช่วยน้องดูด้วยค่ะ6 2 2
ฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่ไกลคิดถึง บ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ ละนอ ได้ไหมเร็วกว่านี้นิดหนึ่งได้ไหม ยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องยังโตที่ต้อง เฮายังหาวยังบ่เฮายังตุ่มโฮ ก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ้ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจ คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บ้านไฟเดือนหก บ้านเฮามาบุญเดือนหก บังไฟคอยฝนมันตกออกก่อนฟ้าคอยฝนมันตก แห้งให้มันแห้งเป็นน้อยอวยอวยให้มันกล้วยเป็นหวี เฮามาบุญเดือนหก เมืองหลวงเธอมัน กลับคืนมาวันกันสักครั้งกลับคืนมาแล้วต้องสักที ก็จังว่าสาวสักน้อยสักกระนายละค่อยเจ้าว่าตา ปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไส
สิบ่เอา